มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สี่ Double 2สร้างแลนด์มาร์ค 11 ตกพื้นที่พิเศษ เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน สร้างแลนด์มาร์ค Double 4ตกพื้นที่พิเศษ Double 2เสี่ยงดวง 11เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค Double 10สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค Double 12เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน สร้างแลนด์มาร์ค 9 Double 12 หยุดพักก่อนนะ 4 เสี่ยงดวง Double 2 ตกพื้นที่พิเศษ 10 ใช้การ์ดป้องกันไหม ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ ตกพื้นที่พิเศษ ไม่นะ Double 12 ตาฉันแล้ว Double 12 เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตาฉันแล้ว 9 เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตกพื้นที่พิเศษ Double 12 สร้างแลนด์มาร์ค Double 12 เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน 11 เสี่ยงดวง 4 ตกพื้นที่พิเศษ หยุดพักก่อนนะ 11 สร้างแลนด์มาร์ค เย้ โหยเกือบชนะแล้วเชียว